Here is the translated version of your YouTube video note in Thai language. รถแทรกเตอร์ Mitsubishi MT หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสอง เป็นรถแทรกเตอร์ขนาดกระทัดรัดและมีประสิทธิภาพที่ยังคงได้รับความนิยมในปี สองพันยี่สิบห้า ด้วยสมรรถนะที่ทรงพลังและฟีเจอร์ที่ตอบโจทย์การใช้งาน ออกแบบมาเพื่อรองรับงานเกษตรทั้งในระดับเล็กและขนาดกลาง รุ่นนี้มีชื่อเสียงในด้านความทนทานและความน่าเชื่อถือ ใช้เครื่องยนต์ดีเซลขนาด ยี่สิบสอง แรงม้าที่ประหยัดน้ำมันและให้การทำงานที่ราบรื่นแม้ต้องใช้งานหนัก เหมาะสำหรับงานไถพรวนดินและขนส่งวัสดุต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ รุ่นนี้มาพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ สี่ ดับเบิลยู ดี ที่ช่วยให้เกาะถนนได้ดีไม่ว่าจะเป็นพื้นดินเปียกหรือแห้ง ระบบเกียร์แบบแมนนวลช่วยให้เลือกใช้งานได้ตามลักษณะงานที่แตกต่างกัน รัศมีวงเลี้ยวแคบทำให้ใช้งานในพื้นที่จำกัดได้ง่าย พวงมาลัยเป็นแบบ power ลดความเมื่อยล้าของผู้ใช้งานเมื่อใช้งานเป็นเวลานาน โครงสร้างแข็งแรงแต่ยังคงความคล่องตัว เหมาะสำหรับงานหนักโดยไม่ลดความสะดวกสบายในการขับขี่ เบาะนั่งได้รับการออกแบบให้รองรับสรีระ ปรับได้และนั่งสบายแม้ใช้งานเป็นเวลานาน ควบคุมต่างๆ ถูกจัดวางอย่างเหมาะสม และแผงหน้าปัดแสดงผลสถานะต่างๆ ของเครื่องยนต์ได้อย่างชัดเจน ระบบไฮดรอลิกทำงานตอบสนองรวดเร็ว และสามารถยกอุปกรณ์ต่อพ่วงได้หลากหลาย นอกจากนี้ พี ที โอ Power Take Off ยังสามารถใช้งานกับอุปกรณ์ต่อพ่วงได้หลายแบบ ทำให้ใช้งานได้หลากหลายมากยิ่งขึ้น อีกจุดเด่นของ Mitsubishi MT หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสอง คือเสียงและแรงสั่นสะเทือนต่ำช่วยให้ผู้ขับขี่รู้สึกสบายขณะใช้งาน ยางล้อทนทานยึดเกาะถนนได้ดี และช่วยยืดอายุการใช้งานของยาง ถังน้ำมันขนาดใหญ่ช่วยให้ทำงานต่อเนื่องได้นานโดยไม่ต้องเติมน้ำมันบ่อย และด้วยขนาดกระทัดรัดทำให้จัดเก็บหรือเคลื่อนย้ายได้สะดวก ราคาของ Mitsubishi MT หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสอง ในปี สองพันยี่สิบห้า อยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันเก้าร้อย ดอลลาร์ทั้งนี้อาจแตกต่างกันไปตามผู้จัดจำหน่ายและอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติม ถือเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าสำหรับผู้ที่มองหารถแทรกเตอร์ขนาดเล็กที่ใช้งานได้ดีในระยะยาว มีค่าบำรุงรักษาต่ำและหาอะไหล่ได้ง่าย หากคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อรับชมเนื้อหาเกี่ยวกับรถแทรกเตอร์ อุปกรณ์การเกษตรและเครื่องจักรอื่นๆ อีกมากมาย เราจะมีรีวิวเปรียบเทียบและคำแนะนำการซื้อที่เป็นประโยชน์แก่คุณอย่างสม่ำเสมอ ที่นี่คือ Drive Vision Review แหล่งข้อมูลที่คุณวางใจได้ในเรื่องรถยนต์และเครื่องจักร ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป